เวลาหว่านปุ๋ยของที่ยิ่งอ่ะต้องหว่านออกมาให้หมดให้ยางงอกให้ได้
ให้ยางอกนะ
อ่าแล้วก็ยางงอกให้ไม่มี
ครับ ครับวันนี้เราอยู่จังหวัดตราดนะครับ มาดูสวนของ อ่าน้าวิไลนะครับ อยู่แหลมศอกนะฮะ วันนี้เราจะมาดู วิธีที่น้าไลนะครับ จัดการเรื่องต้นเน่านะครับ ว่าทำกันแบบไหนนะครับ แล้วสังเกตกันยังไงใส่แล้วเป็นแบบไหนนะครับ ตัวเฮียยิ่งวัสดุปรับปรุงดินนะครับ ป้องกันรากเน่าโคนเน่า นะครับไฟทอปธอร่าได้ดี เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับ ไปฟังน้าไหลกันดีกว่านะครับ ผมไปครับ
เมื่อก่อนนะที่ว่ายังไม่คิดเองแถวนี้จะแห้งเตียนแข็งขุดดินไม่เข้าอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมาสังเกตเลยรากมันมาอยู่ดีๆหมดแล้ว
อือฮึ
เวลาหว่านปุ๋ยของที่ยิ่งอ่ะต้องหว่านออกมาให้หมดให้ยางงอกให้ได้
ให้ยางอกนะ
อ่าแล้วก็ยางงอกให้ไม่มีตรงไหนที่ว่ามันแห้ง
ครับ อือฮึ
ถ้าว่ามาสังเกตตรงไหนหญ้าแห้ง แล้วหน้าแล้งอ่ะรดน้ำไม่ถึงอ่ะ พออีกปีนึงมันจะปลายรากมันจะแห้งจะเน่า อืมแล้วมันก็จะลามไปขึ้นอีกปีหนึ่ง
อืม ครับ
อ่า เพิ่งเห็นตอนที่ไอ้
อืม
ดอกบาน
อืม
ทำ
เพิ่งเห็นตอนดอกบาน
เออลูกน้องมาทำดอกมันกลางคืนน่ะฟองส่องไฟเห็นน่ะนะ
ครับ
อืมทำไมสังเกตก็ไม่รู้มันบัง
อืม
ทีนี้ก็ ไอ้พอดี เออ ว่า ไม่มั่นใจอะไรนะว่าไอ้อย่างผงที่ว่า
ครับ
ลูกงั้นว่ามันน้อยไปหน่อย
อ่าฮะ
แล้วเอามาหวานหวานรองพื้นหน่อยแล้วขี้วัวโปะ
ครับ อืม
แล้วก็สาดออกมาทั่วเนี่ย
อืม
เนี่ยพอสาดขึ้นมาแล้วหญ้าก็ขึ้น
ครับ
พอรดน้ำเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยขังแล้ว
อ่าฮะ
ซึม
ซึมหายไปเลย
เสิร์ฟน้ำไวเร็ว
อือฮึ
เออ ที่ผมชอบลองนะนะเออ
ครับ
อยากเห็นเขาขูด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 เห็นตายหมด
อือฮึ
ยืนต้นตายหมดขูดขูด
ครับ
ก็ข้างในมันแผลไม่หายอ่ะ
อือฮึ
อมหนองอยู่ข้างในอ่ะอมหนองอยู่ข้างในอมโรคอยู่ข้างในอ่ะมันก็เดินขึ้นเรื่อยๆจะออกข้าง
ใช่ อันนี้ อันนี้แห้ง
เออ
อันนี้แห้ง
ขึ้นข้างบนแต่มันขึ้นยาวๆขึ้นมาอย่างนี้ยังพอนะ
ครับ
กลัวมันจะออกข้างเนี่ยเออถ้าต้นถ้าสาวไอ้กี่เนื้อไม้อ่อนๆน่ะมันไปรอบข้างเร็ว
อือฮึ รอบ ไปรอบข้างเร็ว
เรียบร้อย
อือฮึ
เออ
แห้งแล้วนะครับ
แต่ก็ดินก็เย็น เห็นให้เร็ว ถ้าไม่ถูกวิธีมันนั่นนะ บางคนเนี่ยรู้แต่ขูดขูดขูดแล้วก็ ทาไอ้พอกอยู่ข้างนอกอ่ะ
อือฮะ
แต่ว่าไอ้ เชื้อมันอยู่ข้างในอ่ะอยู่กับผิวน่ะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่พอกแห้งข้างนอกแห้งแต่ข้างในไม่แห้งมันก็แค่นั้นเอง
ครับ ครับ อือฮะ ครับ
ก็เหมือนแล้วละ ที่ว่าตัดเชื้อมะเร็งตัดให้มันขาดเลย
อือฮึ
เส้นดำไปถึงนั่นตัดให้หมด
อือฮึ
อืม
อืม
อืม เนี่ยเออ
นี่ ใส่ ใส่ข้างล่างคือปกโคนไปเลย
ปกโคนเลย
อ่าฮะ
อืม
แล้วตอนนี้ก็ไม่มีอาการแล้วดีขึ้นเลย
ก็ดีก็เห็นเนี่ยแล้วก็
นะมีลูกเต็มหมด
ลูก ที่แรกมันก็จะเริ่ม สีกนี่มันก็จะนะเออมันก็อืมก็ถือว่า ว่าสีกนี่มันจะไปทั้งสีกอ่ะกลับมาฟื้นสีใบอะไรกลับมามีดอกออกมา
ครับ อือฮึ ครับ
เออ เพราะว่าท่อน้ำเลี้ยงข้างนี้มัน ยังอยู่ตรงนี้มันเสียว่าเออมันก็ช่วยดึงไป
อือฮึ ครับ
อืม มันก็มีเป็นแต่ที่ว่าเออ ที่ทำทำมานี่ก็มา
ดูลูกนะครับ
เออต้องให้ดูอืม
คือต้นนี่ดีขึ้นมาเลย ไม่ไม่ต้องไม่ต้องโค่นด้วย
อ่า
ดูดูดูลูกข้างบนนะครับ
อืม เออเพราะหญ้ามันก็ช่วยซับน้ำได้ดีนะ
ครับ
อืม
อือฮึ
ถ้าไม่มีหญ้าเนี่ยแต่ฝนตกตกมามันจะแทงเป็นทางไปเลย
แทงมาทางเลยนะคือสรุปแล้วเนี่ย
เออ เออ
หญ้าเนี่ยมันมีประโยชน์เยอะ
ใช่
อ่ามีประโยชน์เยอะเลยแหละ
อืม
ครับ วันนี้ได้ความรู้เพียบเลย นะครับ ครับเป็นไงครับวันนี้ได้ความรู้ดีๆนะครับกับเรื่องรากเน่าโคนเน่าเนี่ยนะครับที่น้าไหลเขาใช้เนี่ย นะครับเป็นแบบไหนบ้างนะครับแล้วเนี่ยในสวนเนี่ยแทบจะไม่มีโรค นะครับมีก็มีน้อยมากนะครับแล้วต้นใหญ่ๆเนี่ย ก็ยังคงอยู่นะฮะวันนี้ได้ความรู้เยอะเลย นะครับสำหรับ ชาวสวนทุเรียนเนาะที่ยังอ่า ยังยังมีปัญหานะครับรากเน่าโคนเน่าเนี่ยนะครับตัวเฮยิ่งวัสดุปรับปรุงดินเนี่ย ช่วยได้เยอะเลยนะครับลดปัญหารากเน่าโคนเน่าได้ดีนะฮะอยากให้คุณได้ลองใช้ นะฮะได้ลองสัมผัสกันดูนะครับวันนี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามสวัสดีครับผม